มาพูดคุยกับรองโจ๊กกันต่อค่ะ ทุกท่านค่ะเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับรองโจ๊กตอนที่ท่านวิษณุวิษณุออกมาบอกว่า คำสั่งไม่ชอบ
ครับ
นะคะโอ้แฟนคลับกรี๊ดเลยนะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> ตอนนั้นก็ ผมก็มองว่าหนึ่งเป็นสิ่งผมได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับเพราะว่า ผมเองก็เห็นตรงกันอยู่แล้วนะว่าคำสั่งเนี่ยมันไม่ชอบนะแต่ถ้าคำสั่งมันชอบเนี่ยผมจะไม่ดิ้นรนต่อสู้หรอกนะครับเพราะว่ามันต้องยอมรับคือวันนี้สำหรับผมเนี่ยอะไรก็ได้
อือฮึ ค่ะ
จะให้ อยู่ให้ออกให้เป็นอะไรก็ได้แต่ว่ามันต้องทุกอย่างมันต้องถูกต้องและเป็นธรรม
แล้ว สิ่งที่ถามค้างไว้ในช่วงที่แล้วต่อสู้ขนาดนี้ฟ้องตั้งแต่นายกรองนายกผบตรหรือใครก็ตามฟ้องเยอะแยะไปหมดเลยใครออกรายการก็ฟ้อง ถามนำตรง ฟ้องดะฟ้องฉะขนาดนี้เนี่ย เป้าหมายคือการกลับไปทำงานในสตช หรือเพื่อเป็นแคนดิเดตผบตรคะ
คืออย่างนี้ <coughs> ผมเนี่ยต้องการได้สิทธิ์คืนในการกลับไปเป็นรองผบตรนะฮะแต่ว่าการไปเป็นรองผบตรผมเนี่ยมันก็จะได้สิทธิ์ ตามไปด้วยก็คือการเป็นแคนดิเดตผบตรอันนี้คือปัญหาของทุกคน
อืม อืม
นะครับเพราะทุกคนเนี่ยอยากจะให้คือ ผมเนี่ยกลับช้าที่สุดนะครับเพื่อจะให้การแต่งตั้งในวาระนี้มันไปก่อน
อืม
นะแล้วก็ปีหน้าไปว่ากัน
อืม
นะอ่าแต่ทีนี้ว่า ผมเนี่ยก็ต้องต่อสู้เพื่อจะรักษาสิทธิ์ตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการไปเป็นรองผบตรการเป็นแคนดิเดตผบตรมันเป็นสิทธิ์เราทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับผมก็ต้องไปรักษาสิทธิ์ส่วนจะได้เป็นไม่ได้เป็นเนี่ยเป็นเรื่องของบุญวาสนาและเป็นเรื่องของผู้บัญชานะครับที่ต้องพิจารณา
อืม ค่ะ อืม
นะครับเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยเราควรจะได้สิทธิ์กลับไปเป็นอ่า
ได้สิทธิ์กลับไป ครับ
อยู่ตรงนั้น
ครับ
ทำไมดูเหมือนคนกลัวกันจังเลยคะว่ากลัวท่านจะได้เป็นผบตรเนี่ย
ก็ผมมีปัญหาเรื่องเดียวคือปัญหาอายุราชการ
อืม
นะแต่ทีนี้ผมมองอย่างนี้นะครับว่าคือ การที่ผมเหลืออายุราชการเยอะเนี่ยผมมองว่ามันยิ่งดีเพราะเราจะได้
ค่ะ อืม
ไม่แก่ไม่ไม่ชราเราสามารถทำงานให้ประชาชนได้เยอะ
ค่ะ
นะทำงานได้อย่างบุกบั่นมีความอดทนสูงนะครับเพราะมีเรี่ยวแรงมาก
อืม
นะมีพลังความคิดพลังสมองเยอะ
คือโปรเจกต์ไหนมาก็จะได้ทำได้ยาวๆต่อคือมองในมุมนั้น
นะครับ น่าใช่นะฮะ ครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าตนเองเนี่ยไม่ได้คิดจะอยู่นาน
ค่ะ
นะครับนะเพราะว่าผมเนี่ยเจออะไรมาเยอะจนเอ่อเข้าใจได้แล้วว่าอยู่นานเนี่ยไม่มีประโยชน์
ค่ะ
นะเอ่อ
แล้ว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 ที่เคยพูดไว้ตอนนั้นอ่ะเหมือนจะมีไม้ตายมีไม้เด็ดอยู่อันหนึ่งที่บอกว่าถ้าผมเปิดเผยออกมาเนี่ยตายทั้งสตชเลย ตกลงจะเปิดไหมฮะ
อืม อ๋อวันนี้ก็ผมไม่ต้องเปิดวันนี้ทนายตั้มก็เปิดไปหมดแล้ว มันก็เละไปหมดแล้ว ถูกไหมครับมันก็ตายไปหมดแล้วเพราะว่า คือองค์กรมันพังอะนะครับนะคือวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าแต่ว่ามันดีนะครับเพราะว่าหนึ่งสังคมประชาชนจะได้รู้นะครับว่า
ค่ะ อืม
คนไหนชั่วคนไหนไม่ชั่วคนไหนดีไม่ดีนะครับวันนี้มันจะได้วัดกันไปเลย
คำถามจากประชาชนใน ในกรมตำรวจเนี่ยมีดีๆบ้างไหม
นะนี่อันนี้ประชาชนต้องถามแน่นะครับว่าอ้าวแล้วมันเป็นอย่างนี้กันหมด
อืม ระดับบิ๊กอ่ะโอ้โหโดนคดีกันขนาดนี้
แล้ว ประชาชนจะไปพึ่งพาใครถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกอะไรครับว่า
อ่ะใช่ใช่
ต่อไปใครทำไม่ดีเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าวันนี้ ใครจะมาบริหารองค์กรนี้ก็ต้องทำให้ องค์กรมันมีต้นทุนที่สูงขึ้น
ค่ะ
วันนี้ต้นทุนมันมันติดลบอะนะครับวันนี้ประชาชนขาดความเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นนะครับประชาชนเขา
ค่ะ อืม
ไม่รู้จะพึ่งใคร
อืม
นะครับในเมื่อตำรวจไปทำเสียเอง
ค่ะ
ตำรวจไปรับเว็บพนันเสียเอง
อืม
ตำรวจไปกระทำผิดเสียเอง
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผมว่าก็ดีนะครับว่า จะได้เปิดให้หมดเลยนะประชาชนจะได้เห็นต่อไปใครจะได้ไม่กล้า
แล้วหลังจากนี้สิ้นเดือนนี้ที่ที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยถ้าออกมาบอกว่าคำสั่งมีให้ออกจากราชการรองโจ๊ก
สู่
เป็นแบบไม่ชอบ
อ่าถ้าเป็นแบบไม่ชอบ
จะทำอะไรต่อ
ถ้าเป็นแบบไม่ชอบผมก็ได้กลับถูกไหมครับอ่าถ้าไม่ชอบผมก็ได้กลับคืนสิทธิ์ทั้งหมด
อืม เขาจะให้กลับเลย
อ่าอ๋อไม่ใช่ถ้าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเขาวินิจฉัยมาแล้วยังไงก็ต้องกลับ
ค่ะ
นะเพราะว่าอ่า
ยังไงก็ให้กลับต้องเราก็ต้องได้กลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมก็ได้กลับตามสิทธิ์
อ๋อ ค่ะแต่ถ้าเกิดบอก
บอกไม่ได้กลับบอกบอกว่าชอบแล้ว
อืม
ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ไปยื่นศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็น สุดท้าย
อืม
นะของกระบวนการยุติธรรมผมต่อ แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดตัดสินว่าคำสั่งชอบหมดผมก็ต้องจบแค่นี้เพราะถือว่ากระบวนการมันได้แค่นี้
ถ้าคำ ถ้าคำสั่งบอกว่าการคำสั่งออกจากราชการไม่ชอบ ถ้าระบบพิทักษ์คุณธรรมเขาให้มาอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ชอบ รองโจ๊กได้สามารถเดินกลับสตชสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
สิ่งแรกที่จะทำเนี่ยครับหนึ่ง ผม
จะกลับไปเคลียร์บัญชีคนนี้ไหม
หนึ่ง ไม่ไม่ไม่หนึ่งผมก็กลับทำงานแล้วก็สิ่งแรกที่ทำคือวันนี้มันมีหลายเรื่องที่คิดที่จะต้องทำให้ประชาชนนะครับส่วนคดีความทั้งหมดผมถอนเลย นะครับถอนทันทีผมกลับผมได้กลับวันนี้รุ่งขึ้นเช้าผมถอนเลย
คือคือที่ฟ้องฟ้องตั้งแต่นายกลงมาเนี่ย
ใช่ ผมถอนหมดนะครับถอนเพราะอะไรครับเพราะว่า คือถ้าเรากลับมาแล้วเรามาล้างแค้นแก้แค้นเนี่ยประชาชนจะยิ่ง มองว่าเราเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุทำให้องค์กรพัง
อืม
นะทำให้องค์กรขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อเรามีวิสัยทัศน์นะว่าเราเหลืออีกเจ็ดปีแบบนี้เราต้องทำให้องค์กรเนี่ยมีความสามัคคีให้ได้
อืม ค่ะ
นะแล้วต้อง ต้องเอาโหสีให้หมด
อืม
นะครับแล้วก็ต้องเอาเวลาเนี่ยมาทำงานให้ประชาชนเพราะอย่าลืมนะครับว่าการฟ้องคดีเยอะเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเตรียมเอกสารในการขึ้นศาลให้การต่างๆเยอะนะครับ
เยอะเยอะวุ่นวาย
เพราะฉะนั้นเเราตัดตรงนี้ไปได้นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องจบหมด
แล้วถ้าเกิดคำสั่งออกมาตรงกันข้ามล่ะคะ
ตรงข้ามผมก็ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดต่อ
ยังสู้ต่อ
ยังสู้ต่อเพราะเป็นสุดท้ายแล้ว
อืม
นะครับ
ถ้าในมุมของคนอื่นบอกว่า รองโจ๊ก รองโจ๊กทำงานมาขนาดนี้ผลงานก็เห็นอยู่นะผลงานก็เห็นอยู่ทำไมไม่ออกมาเลยถ้าโดนเขากลั่นแกล้งขนาดนี้ออกมาปุ๊บหรือมาเล่นการเมืองทำไมไม่ไปแนวนั้น
ครับ คือ เอ่อยังไงเนี่ยผมต้องกราบเรียนว่ายังไงผมตั้งใจจะไม่อยู่จนเกษียณหรอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะครับผมทำเพื่อจะให้สังคมเห็นว่า บ้านเมืองมันต้องมีความยุติธรรม
อืม
นะและความยุติธรรมเนี่ยถ้าใครก็ตามไม่ได้รับความยุติธรรมมันต้องต่อสู้
ได้มีการได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่หรือยังคะว่าความตั้งใจเราจริงๆก็ไม่ได้อยากอยู่จนเกษียณแต่ขอทำหน้าที่แล้วก็ไปตามหนทางเราเออขึ้นเป็นผบตรสักปีสองปีก็ถอย
อ่าผมผมมีมีเปรยๆบ้างนะครับผมมีเปรยๆบ้างคืออย่างนี้อันนี้ก็เป็นความตั้งใจผมไม่ใช่วันนี้นะครับเป็นมาตั้งนานแล้วเพราะว่าก็ต้องกราบเรียนว่าวันนี้ผม
ค่ะ อืม
เข้าใจได้ว่าการทำงานอย่างหนักหน่วงของผมนะการบังคับใช้กฎหมายอย่างรวดเร็วเด็ดขาดนะครับมันอาจจะไปกระทบกับใครบ้างนะครับมันอาจจะไปกระทบต่อ
อืม
คนนู้นคนนี้แต่ว่า สิ่งสำคัญคือประชาชนนั้นได้ประโยชน์นะครับเพราะเราเป็นข้าราชการเราเป็นข้าของแผ่นดินนะครับ
หลังจากนี้สื่อควรจะมองรองโจ๊กอย่างไรคะควรจะเป็นแมวเก้าชีวิตหรือเป็นโจ๊กต่อไปคะ
ก็แล้วแต่สื่อจะมอง <laughs> นะเพราะว่า เเราก็เป็นบุคคลสาธารณะนะครับสื่อก็ชมบ้างติฉินนินทาบ้างด่าว่าบ้างไม่มีปัญหานะเพราะว่าที่ผ่านมา ก็ต้องเรียกว่าเมื่อวานสื่อสื่อก็ถามโอ้แล้วจะฟ้องสื่อไหมบอกบอกไม่มีฟ้องเพราะว่าสื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นพี่ๆน้องๆนั่นแหละ
อืม
นะครับเราต้องเข้าใจว่าสื่อเขาต้องทำงาน
ค่ะ
นะครับนะเขาก็ต้องทำหน้าที่ส่วนจะ ผิดบ้างถูกบ้างจะด่าว่าอะไรเราก็คนไหน โดยนิสัยผม
คือเอางี้
พี่ๆน้องๆนั้น
คำ คำสั่งผมว่าสื่อเราก็จะเขียนข่าวอย่างนี้วันไหนที่เป็นของท่านวิษณุออกมาก็จะบอกอู้เอาแล้วแมวเก้าชีวิต
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะแต่พอสิบสองต่อศูนย์ปุ๊บเอาแล้วเละเป็นโจ๊ก
น่าใช่ใช่เลยเป็นโจ๊กมันก็ เราก็ ทำงานกับสื่อนะครับนะทำงานกับสื่อแบบพี่ๆน้องๆนะครับก็เขาก็ต้องทำหน้าที่นะครับแล้วเราเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องให้เขาวิจารณ์ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าคนไหนเช่นโอ้วิจารณ์แบบเอ่อทำให้เราแบบหยาบคายเราก็โทรบอกเขา
แล้วรู้สึกอย่างไรที่เขาบอกว่าตอนที่ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กไม่อยู่เนี่ย นายตำรวจก็ทำงานกันง่ายเหลือเกินรู้สึกยังไงคะ
คืออย่างนี้ต้องกราบเรียนว่าวันนี้นะครับเราอย่าไปเอ่อเอาเรื่องอย่างนี้มาทำให้เราเนี่ยเอ่อ เสียสุขภาพจิตนะเพราะนั้นวันนี้เอ่ออะไรก็ตามที่อย่างไปพูดแบบนี้เอ่อ มันก็เข้าหมิ่นประมาท
อืม
หมิ่นประมาทเราก็ต้องฟ้องไปก่อนเหมือนเหมือนอย่างของพี่แต้มเนี่ยพี่แต้มเป็นครูบาอาจารย์ผม
อืม อืม
นะเดี๋ยวก็ต้องคุยกับ
คุยกับพี่แต้ม
พี่แต้มเขา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็เคารพพี่แต้มนะเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นการทำงานของแกแกก็เป็น
ค่ะ
ทั้ง แบบอย่างในการปราบปรามสืบสวนสอบสวนนะครับนะแล้วก็อีกอย่างพี่แต้มเนี่ยแกไม่ใช่นักเรียนล้อมหลวดแต่แกเติบโตมาได้จนถึงวันนี้
อืม
ถือว่าแกมีฝีมือ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การคือเราต้องคิดแบบคิดบวกนะวันนี้กระทบสิทธิ์เราก็ฟ้องนะแต่ฟ้องก็เดี๋ยวคุยกันได้เราก็ถอนได้
อืม
นะเราไม่ได้หมายว่าฟ้องกันแล้วต้องเป็นศัตรูกันตลอดชีวิต
อืม
นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ผมกำลังให้สังคมเห็นว่า ประชาชนเนี่ยก็ต้องรักษาสิทธิ์ตัวเอง
อืม
นะถ้ามีอะไรมากระทบสิทธิ์ก็ต้อง รักษาสิทธิ์ต่อสู้แต่ว่าทุกอย่างมันต้องจบบนโต๊ะ
ค่ะ แล้วกับรองเอกล่ะคะทางนั้นก็เห็นบอกฟ้อง
ตอนนี้ยังไม่ได้ฟ้อง
ยังไม่ได้ฟ้อง
ครับครับกำลังไปดูข้อกฎหมายต่างๆคือวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นกตลท่านนายกต่างๆเนี่ยถ้าไม่เข้าข้อกฎหมายเราก็ไม่ฟ้อง
อืม
ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเราฟ้องไปด่าอย่างนี้ไม่ใช่
แล้วจะมีการได้เข้าไปพูดคุยกับท่านนายกอีกทีไหมคะ
อ๋อยังยังครับวันนี้ ท่านท่านก็ไม่ได้เรียกผมไม่ได้ไป
อืม
นะครับนะเพราะว่า วันนี้ท่านก็บอกว่าท่านจะให้ความยุติธรรมผม
อืม
นะแต่ผมก็บอกไปแล้วว่าที่ท่านพูดมันเป็นแค่วลีแค่วาทกรรม
อืม
นะฮะ <laughs> มันเป็นแค่วาทกรรมแต่การปฏิบัติมันไม่เกิด นะครับมันมันไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนก็จะเห็นได้ว่าอันไหนเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นเรื่องราวอะไรนะผมก็มั่นใจว่าวันนี้
ค่ะ
ถ้า ให้ประชาชนเลือกผบตรได้เนี่ยผมเป็นไปแล้ว
อือหือ
นะ ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำงานโดยยึดหลักผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก
หรือในในนั้นเขาบอกว่าถ้ามีบิ๊กต่อก็มีบิ๊กโจ๊กไม่ได้หรือเปล่าคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคืออย่างนี้วันนี้ก็ต้องเรียกว่า คือการทำงานแล้วก็เห็นประชาชน คลายทุกข์เนี่ยเราก็คือคือผมถือว่า
ค่ะ
หลายคดีนะครับยกตัวอย่างเช่นคดีเอาผมยกตัวอย่างถ้ายกคดีย้อนหลังไปเนี่ยคนอาจจะจำไม่ได้เช่นคดีแอมไซยาไนด์เป็นต้น
ค่ะ
นะ เราได้เอาความยุติธรรมคืนให้กับคนตายไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ญาติพี่น้องเขาที่ยังมีชีวิตอยู่เขาดีใจ
อืม
นะครับอันเนี้ย เรามีความสุขเพราะอะไรครับเรามีความสุขเพราะว่าเราได้ใช้ความรู้เราตั้งแต่เรียนจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจความรู้เราที่เรียนสอบสวนมาใช้สมองจนกระทั่งสามารถ
ค่ะ
เอาพยานฐานมาเอาผิด นะคนที่ฆ่าคนตายไปแล้วเป็นสิบปีได้
ถ้ามีโอกาสได้พูดกับคนที่ กำลังจะต้องมีหน้าที่ในการตัดสิน
ครับ
นะคะตัดสินว่าสิ่งที่ บิ๊กโจ๊กกำลังอยากจะกลับไปทำงานในสตชเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับพวกเขา
ก็ในส่วนคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม อยากจะกราบเรียนนะครับไม่มีอย่างอื่นนอกจากกราบเรียนขอความยุติธรรม นะครับขอความยุติธรรมนะฮะให้กับ ให้กับผมนะครับนะอย่างอื่นเราไปขอให้ท่านซ้ายขวาไม่ได้นะครับเพราะแต่ละท่านที่มาเนี่ยท่านเป็นผู้ ผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า ท่านเหล่านี้เนี่ยท่านมาเนี่ยอายุการอายุท่านเนี่ยเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดเพราะฉะนั้นท่านทำงานเนี่ยไม่อยู่ในความกดดัน
ณวันนี้คือขอเดียวขอกลับไปทำงาน
เพราะว่า ใช่ ใช่ครับผมขอผมขอกลับไปทำงานขอให้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ขอความยุติธรรมสำหรับตัวผมเอง
อืม
นะครับ
เอาละและนี่คือมุมมองจากใจไม่ได้ถามอะไรซีเรียสแล้วนะฮะอยากถามมุมมองความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่กำลังคิด ของบิ๊กโจ๊กคนนี้ค่ะไม่รู้ว่า คุณกำลังจะมองว่าเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ฉันดูก็ในวันนี้ก็ตอบแบบจริงใจใจใจกันเลยแหละ
ครับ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 
ใจใจกันเลยแหละนะคะแล้วก็เราได้คำตอบกันเยอะแยะมากมายขอบคุณมากๆเลยที่มาถึงรายการของเราด้วยนะคะ
ครับครับครับ ครับ ได้ครับยินดีครับบุ๋ม
ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณบ้าคุณบุ๋มครับบุ๋มดีครับมาค่ะ
ค่ะเอาละแล้วไงมาติดตามเคลียร์ชัดๆกันได้ต่อหลังจากนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวและแขกรับเชิญสนุกๆแบบนี้ทุกๆครั้งค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ